มาพบกับช่องพี่ดอนน้องเล็กแฟมิลี่นะคะ วันนี้นะคะเราจะทำบุญนะคะ อุทิศนะคะ ส่วนบุญส่วนกุศลนะคะ ให้แก่ คุณพ่อนะคะ คุณตาดีแก้วสุวรรณนะคะ ก็มีญาติพี่น้องนะคะ มาร่วม งานนะคะ มาร่วม อนุโมทนานะคะ บุญด้วยนะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ แต่ละท่านนะคะก็ ช่วยกันนะคะ ทำเกี่ยวกับ สิ่งของนะคะ แต่ตามประเพณีของเรานะคะ นี่คือกองบุญนะคะ เป็นกองบุญ เขาก็เป็นกองบุญแจกข้าวนะคะ แจกข้าวหาคุณตาดีแก้วสุวรรณนะคะ กองบุญนะคะ ก็มีเครื่องอัฐบริขารนะคะ แล้วก็มี หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่แต่ละท่านนะคะ ลูกๆหลานๆนะคะ ที่มาร่วมนะคะ โมทนาบุญในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะอุทิศนะคะ ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้คุณตาดีแก้วสุวรรณนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ทำขันน้ำมนต์นะคะ ก็ญาติพี่น้องกันนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะญาติๆนะคะ แล้วก็แขกนะคะ ทุกท่านนะคะที่มาร่วมนะคะ งานบุญแจกข้าวนะคะ ของคุณตานะคะ คุณพ่อในครั้งนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยต่อไปนะคะ ฮัลโหลอาย เชื่อเรียบร้อยเนาะ กินนะเริ่ม นี่นะคะแผนกทางนี้ก็จะทอดไก่นะคะทอดไก่นะคะ ทอดไก่ที่ เลอะนี่ค่ะ เขาเรียกอะไรนี่คือ แกงนะคะ แกงฟัก ใส่กระดูกหมูนะคะ มีแม่ครัวด้วยนะคะ ต้องใส่หม้อใหญ่ๆเลยนะคะกระทะตั้งไฟแบบนี้นะคะ วันนี้ทำ ทั้งวันนะคะ ก็หลายเมนูนะคะ ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ตั้งแต่เช้ามืดแล้วนะคะ2 วันแล้วนะคะ เราเตรียม ทำกับข้าวนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ครัว ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณญาติๆขอบคุณแขกทุกท่านนะคะ ก็จะ ผัดเปรี้ยวหวานวะนี่ ฝั่งนี้จะผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ร่วมด้วยช่วยกัน มาจะตำรักก็ ขึ้นมาได้โตโน่ได้เนาะ <laughs> แล้ว ฝั่งนี้กันนะคะ ทางนี้ก็เตรียม เรา ทำแบบเรียบง่ายนะคะเราไม่ได้จ้างแม่ครัวนะคะญาติๆนะคะญาติพี่น้องเราร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ สาวเทือกป่านคำพิมพ์เลยนะคือต้นพิมพ์ เพิง แม่เบ้นนะคะแล้วก็ย่าชินะคะมาร่วม ทำบุญกับคุณตานะคะ
แล้วก็ของยายอุ่นแล้วก็ของตาชาญเด้อ
ค่ะ
แม่อุ่นตาชาญแล้วก็ของย่า
ค่ะก็ ขอ ให้ทุกท่านนะคะ จงพบแต่ความสุขกายสบายใจนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าจนนะคะยายนะคะเป็นคนให้พรนะคะ เจริญรุ่งเรืองมั่นยืนมั่นยืนเด้อเป็นพี่เป็นน้องเดียวคือนี่ละ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแค่นี้นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ